สวัสดีครับ ผมจ่าแหม่มสวนน้ำอิงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำเทคนิควิธีการ แก้ปัญหานะครับสำหรับต้นทุเรียนที่ได้ทำการตัดยอดแล้วทำให้ทุเรียนออกยอด มาใหม่หลายยอดนะครับ เราจะทำการแก้ปัญหายังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ สำหรับทุเรียนต้นนี้นะครับ ก็อายุ 2 ปีกว่าแล้วนะครับ มีการตัดยอดมา2 ครั้งนะครับ จึงทำให้ ทุเรียน สังเกตดูที่ปลายยอดนะครับ ทุเรียน จะแตกยอดออกมาอีกหลายยอดนะครับ เพราะว่าเราได้ทำการตัดยอดของเขาไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการตัด แต่งกิ่งออกนะครับ เพื่อให้เหลือแค่ยอดเดียวนะครับ เพื่อให้เห็นชัดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ถือกล้องเองเลยนะครับ ถือกล้องเองแล้วก็ ถ่ายเอง ตัดแต่งเองเลยนะครับ นี่นะครับ จะเห็นได้ว่า มี ยอดทุเรียนแตกออกมาใหม่เยอะเลยนะครับ ถ้าเราปล่อยไว้แบบนี้นะครับ ทุเรียนก็จะเป็นต้นทุเรียนที่มีหลายยอดนะครับ เราจึงต้องตัดแต่งออกนะครับ ก่อนอื่นนะครับแล้วก็ ดู กิ่งที่แตกออกมาใหม่นะครับ เราจะตัดออกทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยเหมือนกิ่งนี้นะครับ ตัดออกเลยครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ มี กี่ยอด1 2 3 4นะครับเนี่ยตรงนี้มี4ยอดเลยนะครับที่แตกออกมาใหม่ ดูยอดนี้นะครับยอดนี้จะเป็นยอด ที่ กิ่งใหญ่แล้วนะครับ แต่เรา ก็ไม่ต้องเอาไว้นะครับเพราะเราตั้งใจที่จะเอา กิ่งนี้ให้เป็นยอดอยู่แล้วนะครับ เราก็ทำการตัดออกไปเลยนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้นะครับตรงที่รอยโค้งเนี่ยก็คือ เมื่อก่อนมีการ ตัดยอดตรงบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้มีการตัดยอดออกไป ทำให้กิ่งสุดท้ายนะครับ กิ่งสุดท้ายเขาก็เลย โค้งขึ้นมากลายเป็นยอดใหม่นะครับ เราจึงไม่ต้อง เราจึงไม่จำเป็นที่จะต้องเอากิ่งที่ขึ้นมาใหม่ไว้นะครับเราตัดออกให้หมดเหลือไว้ กิ่งนี้ที่เราตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็ได้ทำการ ตัด แต่งยอดออกแล้วนะครับ ก็เหลือไว้แค่ยอดเดียวนะครับ มองดูขึ้นไปนะครับตอนนี้จะไม่เห็น มียอดหลายยอดแล้วนะครับจะมีอยู่แค่ยอดเดียวแล้วนะครับ สำหรับ กิ่งที่เราแต่งออกมานะครับ ตรงบริเวณใต้ต้นนะครับแล้วก็ ใช้กรรไกร ตัดแต่งกิ่งตัด ให้เล็กๆแบบนี้นะครับแล้วก็ ตัดทิ้งไว้กองไว้ใต้โคนแบบนี้ครับไม่ต้องเอาไปทิ้งที่อื่นนะครับเพราะว่า กิ่งและใบพวกนี้เขาจะมี ปุ๋ยอยู่ในตัวของเขานะครับเราไม่ต้องเอาไปทิ้งให้เสียดายของนะครับ ครับ ผมก็ได้ทำการตัดแต่งยอดทุเรียนเพื่อแก้ปัญหาการแตกยอดหลายยอด เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และก็กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ